สวัสดีค่ะหมูอ้วน แชลแนล ค่ะมื้อนี้สิมาเฮ็ดอีหยังหูบ่ค่ะตำเขาเรียกว่าตำทะเลค่ะตำตีนไก่ปลาหมึกค่ะก็มีตีนไก่ลวกไว้แล้วแต่บอบอนอกอันนี้บอนอกน้ำแข็ง
ยำไม่ใช่เหรอย
ไม่ใช่ยำตำตีนไก่แล้วก็มีปลาหมึกค่ะปลาหมึกนี่ปลาหมึกนอกน้ำแข็งแล้วนะคะเนี่ยนอกน้ำแข็งแล้วก็เรือมาม่าค่ะยำตีนไก่ปลาหมึกค่ะเรือมาม่าเสร็จแล้วคุณผัวก็มาเนี่ยมานี่ดิมาช่วยหน่อยเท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 แล้วก็เอาไปวางให้เขาในถาดให้มันสะเด็ดน้ำก่อนเอาไปใส่ถาดนะเห็นว่าถาดมะเขือเทศนะเทลงถาดมะเขือเทศคุณผัวก็จะเป็นมือโปรหน่อยหน่อยนะคะช่วยหน่อยไปไปแล้วหมดหน้าที่แล้วอันนี้ก็จะตำเลยค่ะตำพริกแล้วค่ะหมักพริกแห้งพริกแห้งสิบเม็ดแล้วก็พริกสดน้ำแต่ว่าหัวใส่น้อยหน่อยสิใส่อีกค่ะอย่ามันบ่แสบเอาปลาร้าน้ำมะนาวชูรสลงมาให้ด้วยค่ะลูกมือไม่ได้เรื่องเลยค่ะมันคืดอยากค่ะมันก็สีมืดๆหน่อยนะค่ะหมูอยู่ในอันนี้งานมาพริกกระเด็นเข้าตาค่ะ
ำ What else?
น้ำพริกป่นไม่ต้องแล้วก็น้ำปลาอยู่คอนโดก็สิเป็นจังซี่เนาะค่ะของกระแคบๆก็มีสตอนะคะสตอกระถินตำค่ะพริกจะเผ็ดบ่เสร็จแล้วค่ะใส่พริกอย่างพริกโบเผ็ดก็แสบเนาะค่ะเนาะใส่อีกหน่อยนึงกินเผ็ดเผ็ดก็อย่างแฟนกินน้ำบ่ได้พอแล้วอันนี้กาซีแยกปลาหมึกค่ะปลาหมึกเขาปลาหมึกเขานอกน้ำแข็งไว้ค่ะกรอบค่ะปลาหมึกปลาหมึกซื้อมากรอบค่ะนอกน้ำแข็งไว้อย่างดีค่ะก็ให้มันสะเด็ดน้ำค่ะ ปลาหมึกมันสดอยู่คงสิกรอบค่ะซื้อมาเมื่อเช้าร้อยหนึ่งค่ะเบิ่งโตมันค่ะ เนี่ยตัวมันค่ะ กรอบค่ะเราต้องให้มันสะเด็ดน้ำก่อนนะคะเฮ็ดแบบง่ายๆค่ะบ่เรื่องมากค่ะเฮ็ดหนูเฮ็ดกินของหนูก็ เร็วค่ะสไตล์หนูค่ะ ออกมาแล้วก็อร่อยค่ะทำกินเองตลอดค่ะ อาจสิเอาลงคนในหม้อ เพราะว่าอันนั้น นี่ค่ะปลาหมึกงามบ่ค่ะ มะเขือเทศเด้อค่ะปลาเทือเนี่ย มะเขือเทศ มะเขือเทศ มันอาจสิเอาลงในครกบ่ได้เนาะเพราะว่ามันบ่ดูก็สิลองเบิ่งค่ะเพราะว่าครกมันหน่อย นี่ก็ อันนี้ก็สิใส่ ใส่ชูรส โวมาหยิบน้ำตาลให้หน่อยคุณคิดขา ชูรส แล้วก็น้ำปลา น้ำมะนาวค่ะส่วนมากหนูจะใส่น้ำมะนาวนี่ก็กินจนกินจนชินแล้วค่ะไม่ค่อยได้กินน้ำมะนาวขูดมะนาวลูกกินแต่มะนาวขวดค่ะแต่ว่ากินกินกันจนชินแล้วแฟนพากินจน นางชอบพาซื้ออย่างนี้แล้วก็จะมีปลาร้าไหมนะคะปลาร้าใส่ปลาร้าไหมค่ะ สามซอนพ่อค่ะ ปลาร้าแสบอยู่ค่ะแล้วก็น้ำตาลค่ะ ไม่รู้ว่าสิเผ็ดบอค่ะน้ำตาลน้อยนึงบ่ค่อยมากเผ็ดบ่ค่อยมากหวานค่ะ ใส่น้ำ เปรี้ยว ก็สิใส่อันนี้ก่อนเนาะค่ะ ใส่ตีนไก่ก่อนค่ะ เบิ่งเด้อค่ะแค่ตีนไก่กับเบิดเป็นโอ้ย แค่หนูใส่ตีนไก่กะ แค่ตีนไก่ก็เป็นไอ้นี่นะคะเบิ่งเด้อค่ะเบิดโคกแล้ว อืม สิเฮ็ดจังไดกะที่นี่ โอ้ my god เนี่ย โอ้ย จะเป็นโคกมันหน่อยค่ะแต่ค่อยๆเฮ็ดเอาค่ะ คนเอาค่ะ สิเฮ็ดแห้งก็บ่ได้โอ้โคกมันเล็กค่ะ แล้วก็ผักนะคะ โอ้ยโคกมันเล็กมากค่ะหนูต้องเอาลงนี่ค่ะ เอาลงหม้อค่ะ คุณมาล้างครกให้หน่อยดิ แล้วก็มาม่าค่ะ
You can do it everything when you finish, yeah.
You can do now. เก็บไปเลยในพวกนั้นอ่ะ โอ้ยซิมก่อน อืม เลิศค่ะ เลิศค่ะเลิศค่ะสตอค่ะ เม็ดกระถินค่ะ จะซ้ำนี่ละค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ้งหน้าตาเด้อค่ะ เบิ้งค่ะหน้าตา น่ากินมากค่ะ ตำปลาหมึกมาม่าตีนไก่ค่ะ